ใช่แต่ว่าไม่แต่ว่าเอาเข้าไปยังไงปัญหา อุ้ย
โอเคดีไหมพี่ต้องการวาร์ปหรือเปล่าอ๋อกิดนี่
เลย
ถือกระเป๋าถือใช่ไหมแล้วกดชี้ไปที่มันแล้วกด Q
อ๋อ
พี่ไปไหนแล้ว
มันวิ่งเวลาก่อนที่ไหนแล้ว
พี่ไปไหนไอพี่ดีดตัวเองไปไหนอะ
มันวิ่งไปไหนแล้ว
ไม่
มันวิ่งไปไหนแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวบอกนะว่า เราจะไปทางนี้นะโย
ตกตายเลย
จะไปทางนี้โย อย่ามานะโยจะตายไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่โยเราจะตาย
กูจะตายกูตายแน่
หรือเราจะให้พี่นอนอยู่ตรงนั้นเหรอ
มันยังคิดอยู่เลยว่ากูไม่ตายดู
ไปกันเถอะโย
ไอ้ต้นตอนนี้เราเกือบตกน้ำเราต้องเลี้ยวขวา
โอ้ยให้กูขึ้นค่ะให้กูขึ้น เออนี่
เปล่าครับ
I want the issue เอาเนี่ย
ไม่เว้ยควันระเบิด
ยังอ่านคลิปไม่ถึง2-3 วิเลยเมื่อกี้
โอ้ไม่ เปียก
แย่แล้วโย
อ๋อไอ้คนอุ้มเด็กกลับบ้าน
คนโง่เลย
ไปเลยโยจะตาย
เขย่า
ปล่อยมันไป
ไม่กูเป็นพ่อคนแล้วหาของพวกบริษัท
อิสลาม
เดี๋ยวพ่อจะไม่ทิ้งลูก พ่อขอโทษปี พ่อขอโทษ
คนโง่เลย
ไปเลยโย
มันลอกเสียงมึงด้วยพี่มึงได้ยินมั้ยบอกว่าไปกันเลยโย่เสียงมึง
ใช่เหรอไอ้ยังได้ยินเสียงเป็นเสียงกิ่งไม่บอกไอ้เฮียนี่ไข่
ลูกเขาเป็นคนดีนะ
ไม่
เปียก ขอโทษเปียก
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เปียก ไปเลยลูก
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ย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 
อ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาแล้วเข้ามา
ไอ้มันโดดไม่ทัน
ลังไป
กูเป็นพ่อคนแล้ว พ่อขอโทษ
To say goodbye,
ปี ไม่
remember me. Don't let it make you cry.
ร้องไห้ด้วยท่าเต้นเลย
ไม่ทิ้งลูกนินจา
พวกมึง
ไอ้ปูไอ้สัส
พากู กูจะจำความการกระทำของนี้ไว้
ไอ้เหี้ยเราวาวแล้วมันวาวกลับมาด้วยไอ้สัตว์
เหี้ยกูได้ยินเสียงร้องเสียงอะไรวะ
พากูไม่อยากรู้กู